โอ้ย สวัสดีจ้า เห็ดเฒ่า เกือบบ่มาเนาะ เห็ดสีเหลืองมันเฒ่าแล้ว มันเอ่อฝนตกใส่เบิดคืน เหมาะเลย การหาเชื้อเห็ดของเราวันนี้ เอาไปขยาย เอาไปปลูกต่อนะเพื่อนนะ วิธีปลูกก็คือเอาไปแล้วก็ เอาไปฝังขุดหลุมฝังไว้ในโคนต้นไม้ ที่เราต้องการให้มันเกิด ต้นไม้ทุกชนิดที่มีแก่น เพื่อนนะ แก่นต้นไม้อย่างประดู่ป่า อันนี้ก็ต้นประดู่นะคะ เนี่ย ก็มีเชื้อเห็ดแล้ว ประดู่ป่า หรือต้นยางนา หรือต้นพะยอมนะเพื่อนนะ ไม่ได้มาดูเมื่อวานนะเพื่อนนะแถบนี้ ปรากฏว่าเขาเละตุ้มเป๊ะนะเพื่อนนะ อืม เขาเละตุ้มเป๊ะ อ่า ไม่เป็นไร เราก็จะเอาไปฝังไว้ขยายไปที่อื่นนะเพื่อนนะ คิดว่ามันไม่เกิดแล้วในใจเรานะ ในใจว่าไม่เกิด อ่า ว้าย ร้อนมากเลยลูก ไม่เป็นไรอาบไปเลย เนาะ